สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิมาหลิ้นแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิพาไปหลิ้นทางใดแล้วเนาะ นั่งเรือไปกลางแม่น้ำโขงพุ่นเลยพี่น้อง จักไปหลิ้นบ่อนใดพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านเนาะมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องเลาะแม่น้ำโขง ขวมไปนี่บ้านยังอันนี้
ความไปนี่บอก
แม่น
คือว่า บุงช่วยบุงช่วย
บุงซวยเออ กับเขมราฐนี่ใกล้กันบ่
เขมราฐอยู่วางลุ่ม เขมราฐยับลงไปจังหน่อย
เขมราฐอยู่วังลุ่มเนาะอันนี้เป็นบุงซวยเนาะ
บุงช่วย
ตรงขามกันอ๋อ บ้านยังสานี่นะบอนเฮามานี่
บ้านหนองบัวนี่นะ
อ๋อบ้านหนองบัวบ่
อยู่บ้านหนองบัวท่า
หนองบัวท่าพี่น้อง เบิ่งตาฝั่งพี่น้องเอ้ย ขี่รถลงมาหลุมพี่น้อง เขาเจ้าจอดไหลสายเขาเจ้าก็ไปลิ้นคือกันเนาะ นี่กำลังไปพี่น้อง มากันสี่คนหาทั้งคนขับเรือพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง ขี่เรือน้อยๆพี่น้อง ไปลิ่นน้ำดอกพี่น้องเอ้ยไปลิ่นอยู่กลางตะฝั่งโค้งเนาะ บ่แม่นว่าไปไทยได้พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดกลางฝั่งโค้งแล้วพี่น้อง บ่เคยมาจักเถื่อพี่น้องเอ้ยขี่เรือมากะสั่นจกๆเจ็กๆพี่น้องเอ้ยย่าน น้องขอดมานำลังเนาะเฮามาก่อนมากับน้องสาวหลาแล้วก็อัน น้องเคยน้องสาวผัวเพิ่นเนาะเฮาก็มา นักเจ้าแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เคยเห็นเฮาก็เลยมาเลาะลิ้น พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง บรรยากาศหนาวคือเก่าพี่น้อง อันนี้เป็นจักดอนไปสังดอกเฮากับโอ้โหมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา กลางตะฝั่งโขงพี่น้องเอ้ยตรงกลางเลยพี่น้องก็สิเป็นหาดทรายเนาะ เพิ่นก็สิมาหลิ้นกันบ่อยแหละเฮาแต่เฮาบ่เคยมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยครั้งแรกของ ชีวิตที่ได้มาเนาะ มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องน้องขอดมาเลยพี่น้องโอ้ยพากันบูมากค่ะแต่เนาะ <laughs> น้องขอดแล้วก็น้องเคยแล้วก็โมโมไปเนาะ <laughs> เฮ็ดสร้างอันภาพสโลว์โอ้ย น้องขอดเกือบเจ้า เอ้ย ครั้งแรกใช่ไหม ฮะ ครั้งแรกเลยโอ้ยเฮาเลยย่านว่าซั่น อันจะแม่น้ำพองเนาะ อันนี้เป็นกลางตะฝั่งโค้งเลยพี่น้องเอ้ย มีนกอีกนกเจ้าบินเจยเจอนี้วะ อันนี้ก็น้องสาวหลาเนาะ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาดอนลำแซงพี่น้อง
มาดอนดอนยังก็
ดอนลำแซงพาน้องนัดมาดอนลำแซงพี่น้องบ่เคยมาของจักเถื่อพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย
เลยพาเพิ่นมาเบิ่งมาชมว่าเป็นอะไร
เจ้ามาจากเถื่อเลยเจ้านะ
มาสองเถื่อนี่แล้ว
สั่นหยอกๆพี่น้องเอ้ยน้ำนะเป็นฟองเพราะว่า
สองเถื่อเลยพี่น้อง
มันอากาศมันลมหนาวเนาะพี่น้อง
อยู่กลางคลองเลยพี่น้องเอ้ย
ก็กลางตะฝั่งโค้งเลยพี่น้องเอ้ย
กลางแม่น้ำโขงฝั่งลาวไทยพี่น้องข้ามไปทางนั้นเป็นทางไทยเนาะมาทางนี้เป็นลาว
แม่น ทางไทยแม่นพี่น้องเอ้ยอันลุ่มลงไปนี่ก็สิเป็นเขมราฐเพิ่นว่าอันนี้ก็สิเป็นถาบจังนะเพิ่นเว้าอยู่เฮาก็ลืมไปเลยพี่น้อง
แม่นเขมราฐ ทาประซุ่มถ่ายสัก
ถาประซุมมันอยู่ทางลาวเฮา
เนาะ
ตรงข้ามก็เป็นเขมราฐเนาะ ก็บ่ได้ไกลกับเขมราฐดอกพี่น้อง ตอนนี้ฟ้าน้องขอดเนาะเปิดหูเปิดตาพี่น้อง
น้องขอดมาเบิ่งมาชมวิว
โอ้ยกินลมชมวิวพี่น้องเอ้ย
แต่อายุจักปีเขาเปิดตานะ แต่อายุ2 ปีบรรยากาศ
กราบสบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะตอนนี้เฮาก็มากินลมชมวิวพี่น้องเอ้ยอยู่กลางตะฝั่งโขงเนาะ <laughs> กลางตะฝั่งโขงเป็น ไทยแล้วก็ลาวเนาะเฮาก็มาอยู่กลางตะฝั่งโขงเลยตอนนี้ข้ามไปก็จะเป็นเขมราฐเนาะพี่น้องเขมราฐยังอยู่ ลุ่มๆตอนนี้แหละพี่น้องอยู่บ่ไกลดอกเนาะ
ดูนะ
เฮาก็ได้มีโอกาสเนาะมื้อนี้มากับพี่น้อง
ข้ามนะ
นั่งเรือ
โอเด
นั่ง
ดโอเดดมานะ
อุ่นเอ็นอุ่นเอ็นมาพี่น้องเอ้ยแบบน้ำก็ซาเปียกเลยน้ำพองพี่น้องน้ำไหลแห้งเนาะ
น้ำพองน้ำพอง
โอ้ยพี่น้องกั้นใจ นะโมตัสสะมาสุดๆเลยพี่น้องจนหอด
สวดมนต์
อย่าเดินสวดมนต์มานํพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิ มาเฮ็ดจังแหละมีของกินหยังไงเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องไปติดตามต่อไปพี่น้องว่าสิมีหยังให้เฮากินกลาง ริมแม่น้ำโขงเนาะหรือว่าตรงกลางของแม่น้ำโขงเนาะมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เฮามาดอนหยังเกาะ
แม่น้ำโขง กลางแม่น้ำโขง
ดอนนั้นน้ำแข็งหยังเพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นมีหยังที่แบบว่าสิให้เฮากินเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไป
กำลังเตรียมพี่น้อง ติดไฟเนาะ อันนั้นก็เป็นฟืนดังไฟพี่น้อง พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องตอนนี้ก็แล้วเลยเนาะอาหารมาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งดูมีหยังแน่ อันนี้ก็เป็นเผาปลาเนาะแล้วก็
ปลาเผา
อันนี้เป็น ปลาเผา
ก้อยปลา
แล้วก็ก้อยปลาพี่น้องเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
กับข้าวแล้วก็
ของกินเนาะ
แจ่วจักหน้อยเนาะ
แม่น
กินอยู่ข้างแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยน้องสลาเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดเพิ่นกินข้าว
เนาะ
ลมกะสิแห้งๆหน่อยเด้อพี่น้อง ลมแห้งนะพี่น้องผ้าออก
ต่อ
กินกับหากินซ่าพี่น้องเอ้ย
เอาไปกับตาได้ไหม
เมื่อในคงจะเป็นวันประหัสเลยพี่น้อง
ไปกับตาแล้วขับพูด
เป็นปัญหา
ปิด
ประหัดเลยพี่น้อง
จับแล้วล่ะปิด
ต้องดีก็ได้ ไปเลยวะ
ลมแฮงจักหน่อยเนาะ ลมแฮงอยู่กลางคลองพี่น้องอยู่เกาะอยู่ดอนพี่น้องเอ้ย มากินข้าวคลองมื้อนี้พาเพิ่นออกมาชมวิวเบิ่งว่าธรรมชาติอยู่คลอง
แม่นเปิดหูเปิดตาเนาะ
เปิดตั้งแต่
เปลี่ยนสถานที่
2 เดือนเปิด
อยู่จ่ายจะได้ครับ
โอ้คุณจะมอง ทำไมกูเนี่ย คุณจะมองกูบ่เคยขึ้นจะมองเด้อ แซ่บ
เอาสต๊อกใหญ่เลย
คือเดี๋ยวเขาถามว่าคุณจะมองบ้าน
กินทุกกินเนี่ย กินลำบากไอ้แก้ว
แจ่วยังของเขาจะเอิ้น
วาซาบิ
วาซาบิพี่น้องแจ่ววาซาบิเฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เคยจะมอง
บ่ได้กินบ่เป็นก็สิขึ้นสมองคือละหวานนะ
แม่
ครั้งแรกเลยเนาะ กินนางปลาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะมองอีกก่อน
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ได้เจอ
แล้วก็กินอะไรวะ
ช่อง
ดอนลำแซงเนาะ
แม่น
แม่นดอนลำแซงเนาะ เพิ่นว่าสิบอกว่าดอนน้ำแทงเด้อพี่น้องเพิ่นนะเพิ่นบ่จัก
เดินน้ำแดง
เอามาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยว่าผิดว่า หยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
น้องขอนี่ปิ่นหลังซะเลยน้องขอนี่
บ่เอิ้นปลาลุงกินเลย
แม่น้ำอ้อมเลยพี่น้อง นั่งกินอยู่กลางดอน
ใช่
ไว้กันนะไว้กันเดียว
ต่อย
ขึ้นดังเนี่ยว่ะ
โวซาบิ
เป็นวัดนี่เป็นวัดนี่เศร้าเลย
เดี๋ยวโวซาบิแต่ว่า
วาซาบิ
เดี๋ยววาซาบิโอ้ยเอ้ยจะมันเอิ้นยาก
มันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ต้องออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ครับ
บอสส่วนสูตรไอ้สูตรอ่อนนะพอดีกินมัน
แก้บ่
เออมันแก่อ่อนกว่านี้เนาะมันจะบอสูตรดัง
มันจะมองก่อนจวด
ไปนั่งดอก จะแบบบ้านเฮาครับ เครื่องปรุงเยอะบ่ครบ
จากนี้มันเป็นจุดใดแล้วมันแรงจะมองขึ้นจวด
เครื่องปรุงว่าบ่ครบ
เดี๋ยวแบบบ้านเฮากับใครอยู่แล้วมีน้ำปลาสีน้ำปลาใส่
อ่า
กลัวหอดสมัครน้ำ
ปกติเขาสิเอาผสมกันกับ
กลัวหอดน้ำเขาผู้ดัง
แบบแจ่วซีฟู้ด
กลัวหอดน้ำเขาผู้ดังอีก
แสดงว่าช่วงนี้มันปกติ
อืมบ่ปกติว้าย
นี่มื้อแรกครั้งแรกที่ได้มากินอยู่กลางกับฝั่งโขงแบบนี้พี่น้อง มีแต่ชายไทยกัน
ปกติก็บ่ได้มาเนาะ
ต้องให้เจ้าจ่ายให้
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งบ่สุขทุกคนพี่น้องสบาย